สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพบกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับ คลิปนี้เจอกันในวันอังคารที่ 16 นะครับ กันยายน 2568 กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาชี้แจงนะครับ สำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาไร่ละ1,000 บาทนะครับ ที่มี FC ช่องของกับผมนะครับ เพิ่นได้แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอของผมนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ว่าเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาไร่ละ1,000 บาทบ้านเพิ่นนะครับ ทางบ้านเพิ่นได้รับกันแล้ว แต่ว่าครับถูกทาง ธ.ก.ส. หักนะครับ หักหนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าทาง ธ.ก.ส. บ่มีสิทธิ์ บ่สามารถหักหนี้จากชาวนาได้นะครับ เพราะว่าเงินไร่ละ1,000 บาท บ่ว่าจะเป็นเงินไร่ละ1,000 บาทครับพี่น้อง เงินไร่ละ1,000 บาท เงินค่าปลูก เงินค่าเก็บเกี่ยว ภัยลงภัยแล้ง น้ำท่วมนะครับ นี่เป็นโครงการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล ซึ่งทางรัฐบาลจ่ายขาดให้กับพี่น้องชาวนานะครับ หากได้รับการช่วยเหลือ ธ.ก.ส. นะครับ บ่มีสิทธิ์หักนะครับ เพราะว่าเงินจ่ายขาดให้กับพี่น้องชาวนา ยกเว้นนะครับ ชาวนารายนั้นนะครับ จะเอาเงินส่วนนั้นใช้หนี้นะครับ หนี้ที่ติดค้างกับ ธ.ก.ส. อยู่ ยกเว้นเท่านั้นนะครับ ถึงจะหักหนี้ได้ สอดคล้องกับนะครับ ท่าน สส. ชัชวาล แพทยไทยนะครับ สส. จังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นก็ได้โพสต์นะครับ ผ่านเพจเฟซบุ๊กของเพิ่นนะครับ ว่ามีหนังสือชี้แจงนะครับ จากสำนักงาน ธ.ก.ส. สำนักงานใหญ่นะครับ รวมถึงรัฐบาลนะครับ ว่ากรณีที่พี่น้องชาวนานะครับ ได้รับเงินช่วยเหลือ บ่ว่าจะเป็นไร่ละ1,000 บาท โครงการต่างๆนะครับ ทาง ธ.ก.ส. บ่สามารถนะครับ หักหนี้ได้นะครับ บ่สามารถหักหนี้จากทาง ธ.ก.ส. ได้ ยกเว้นนะครับ ทาง ธ.ก.ส. นะครับ จะแจ้งกับพี่น้องชาวนาว่าเงินตัวนี้จะหักหนี้เลยบ่นะครับ หากพี่น้องชาวนายอมให้หักหนี้ จึงจะหักหนี้ได้นะครับ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องก็บอกต่อกันไปนะครับ หากถูกทาง ธ.ก.ส. หักหนี้ ก็ต้องเข้าไปชี้แจงกับทางผู้จัดการสาขานั้นๆเลยนะครับ ว่าทางรัฐบาลนะครับ จ่ายเงินตัวนี้จ่ายขาดให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาแล้ว หักหนี้บ่ได้นะครับ ไปแจ้งกับผู้นำชุมชนนะครับ ให้เพิ่นพาไปนะครับ จั่งใดก็ฝากไปถึง ธ.ก.ส. นะครับ เงินไร่ละ1,000 บาท หรือว่าเงินโครงการต่างๆ กว่าที่ชาวนาจะได้รับนะครับ ยากนะครับ ซั่วสิได้นะครับ ใช้เวลาโดน ใช้เวลานาน บ่คุ้มกับต้นทุนการผลิตข้าวเลยด้วยซ้ำ จั่งใดก็อย่าเพิ่งไปหักหนี้กับพี่น้องชาวนาเด้อนะครับ ให้เพิ่นได้เงิน นำเงินจำนวนนี้นะครับ ไปใช้ไปสอย ไปซื้อปุ๋ยซื้อยา ไปจ่ายค่าไถจ่ายค่ารถเกี่ยวกันแล้วกันนะครับ ฝากทางเจ้าหน้าที่ ธ.ก.ส. ไว้นำ จั่งใดจั่งใดครับ ในปีนี้นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกๆท่านนะครับ ได้รับการเยียวยาการโอนเงินนะครับ โครงการต่างๆ จากทางรัฐบาลกันทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องครับ ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปในเด้อครับเด้อ เพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ กับผมก็จะฟ้าวนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับผมทิดเกียรติ พาม่วน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ